สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบกับสวนวังกกอก Channel คือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิมาทอดไอ้จักจั่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวฟ้าวขัวครับเดี๋ยวมันสิตายเบิดก่อน เหลือตัวที่บ่ทันตายอยู่ครับ
ตัวก็บ่เห็นตัว
นี่ครับเสียงฮ้องครับ เหลือบางตัวที่บ่ทันตายเนาะครับเขาขังไว้แต่เมื่อคืนนี่ หน้าตาคือยังมนุษย์ต่างดาวเลยครับ หน้าคือมนุษย์ต่างดาวครับ ฮ้องอยู่ครับตัวนี้ ได้หลายเติบครับพี่น้องครับ ไปซื้อนี่ก็หลายตังค์อยู่ครับนี่ เอาครับเอาใส่ซ้ำ
อันนี้บ่
เอ้ยเดี๋ยวเอาไปลงขัวเลยครับนี่
บ่ล้างจ้ะล้างก่อนอ้วนล้างก่อนน้ำ
บ่ล้าง ล้างอยู่บ่
อืม
ล้างจักหน่อยนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันไอ้เปื้อน พวกเศษไม้พวกขี้ดินขี้ฝุ่นนะครับ ครับอันนี้เขาก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่เครื่องครับเขาสิทอด ตะไคร้ด้วยครับ ทอดใส่ตะไคร้ใบมะกรูดครับ เนี่ยครับกลิ่นของจักจั่นนี่มันสิหอมครับ โดย จักจั่นนี่จะมีความหอมในตัวนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าสิเป็นตาแซ่บบ่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ กระทะตั้งไฟครับ เฮาสิทอดเอานะครับเนาะบ่ได้ขัวน้ำ ใส่อีกครับใส่อีก ครับผม รอน้ำมันร้อนครับ ถิ่มลงจวดเลยครับ เตาถ่านครับนึ่งค่อยหอมครับ ก่อนอื่นก็ใส่ ตะไคร้ครับใส่ใบมะกรูดลงไปครับ มีฟงแน่นะครับ แห้งฟงแห้งแซ่บ นี่ตามด้วยจักจั่นเลยครับ นี่ครับลงกระทะเรายังฮ้องอยู่ครับ นั่นฮ้องอีหลี ได้ยินเสียงบ่ครับ พี่อ้ำเงียบไหมอย่าเพิ่งฟักไปไกล เบิ่งเสียงเบิ่งเสียง อย่าฟ้าว ครับเครื่องปรุงครับเครื่องปรุงของเฮามื้อนี้ก็ ผงนัว ใส่ลงไปเลยครับ ใส่บ่หลายเลยครับผม พอครับพอ แซ่บๆครับคิดมาแล้วครับ เกลือ1ช้อนชาครับ พอครับพอ นี่ครับ แซ่บครับใส่เกลือว่าให้มันคล้ายเครื่องครับมันสิรสชาติกลมกล่อมครับ ครับกลมครับผม ทางนี้เป็นกะลาบไก่ครับผม ทางนั้นขัวจักจั่น มีแต่แนวแซ่บๆครับมื้อนี้
มันฉี่
ให้เบิ่งหมอนะครับเบิ่งหมอเลย นี่ครับทั้งลาบทั้งต้มครับผม อันนี้ปรุงไปครับ
ยังครับ
ใส่ผงนัวไป
ขาดครับเนี่ยขาดอันนี้แหละครับ บ้านผมบ่ทันจะมาเขาเด้อครับอันนี้
<laughs> บ่ใส่ตะมาเขาใส่ลูกแนวใส่ลูกยาง
แม่น
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ ครับใส่น้ำปลาน้ำขอบกระทะครับโอเคครับ ให้น้ำปลามันใหม่ก่อนนะครับผมมันจะได้หอมนี่ครับ มันขอบ โอเคครับได้ที่แล้วครับ มาครับพี่น้องสุกแล้วครับผมกินน้ำกันครับวันนี้ เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งครับ
มันคืออะไรนี่ครับ
มันคือจักจั่นทอดครับ
จักจั่นนะ
เบ้ามีไปไต่มาเมื่อคืนนี่อยู่โป่งหน่อยครับ
พอดีผมบ้านผมอยู่ในเมืองไม่ค่อยได้กินหรอกพวกเนี้ย
บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่คุ้มกับไปซุ่มเหรอครับ
มันเหมือนขี้โป่มเนาะ
ก็เหมือนครับแต่ว่าเหมือนเอเลี่ยนมากกว่า
คล้ายๆแมงกินูนเลย
โอ้ไม่นุ่นเลยเด็ก
เอามือถือ
แมงกินูนเป็นไงวะ
โอ้ยังไม่กินนุ่นเหรอ
ล้างกันเนาะ
ปกติมันต้มกันเหมือนเอา
จ้าล้างแล้วก็ต้ม
เดี๋ยว มัน
ครับพี่น้องครับมาครับซิมน้ำกันบัดนี้
เห็นหน้าไหม
นี่ครับ ซิมน้ำกันครับผม แกะตะปีกแล้วผมอ่ะ มันๆครับพี่น้อง มันๆหอมๆไม่เป็นกลิ่นเฉพาะของจักจั่นนะครับ สิบ่คือยังพวกจิ้งหรีดจิปม
แม่น
มันจะเป็นกลิ่นจักจั่นมันสิบ่เป็นกลิ่นจิปมนะครับเนาะ
แม่น
กินคำใดก็เป็นกลิ่นจักจั่นบ่เป็นกลิ่นจิปมครับ
แม่น
แซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ แก้มหล่อ ที่เด็ดเลยครับ ปีกบ่ต้องแกะไป แซ่บป่ะพี่น้อง ใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมพอไม่คลิปหน้าครับสวนวังกอก Channel สวัสดีครับ